อาจารย์พัฒน์ครับเอ่อวัตถุมงคลของอาจารย์นี่ ที่อธิษฐานจิตด้วย เวทมนต์คาถากระต่างไอ้ต่างๆนี่ อย่างไอ้วิชาณหน้าทองนี่ มันดีแบบใดครับ
นะหน้าทองนี่สมัยก่อนที่ อาจารย์ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก
ครับ
อาจารย์ก็พยายามที่จะมันเห็นอยู่ผู้หนึ่งอาจารย์ก็เลยมาเริ่มมาศึกษา อยากรู้นะ เพราะว่า มันมีนักร้องผู้หนึ่งขี้ร้ายขี้ร้ายเตี้ยก็เตี้ยดำก็ดำ
อืม อืม
แต่ขึ้นเวทียามใดมันแจ้งมันรุ่ง
อืม
มาลัยล้นคอทุกมื้อสมัยก่อนมันร้องคาเฟเนาะ
ครับ
สมัยอ่าพระรามเก้าสมัยวิลล่า
ครับผม
ร้องเพลงคนขี้ร้ายได้มาลัยหลายกว่าคนหล่อบักหล่อหล่อนั่ง
อืม
เกาหัวหยองๆอยู่บ่ได้มาลัย
อืม อืม
ก็เลยไปถามบักขี้ร้ายนี่ล่ะอาจารย์เลยถามฮ้วย
อืม
ข้อยถามเจ้าแหน่นะ เจ้าไปเฮ็ดหยังมา อั่นเจ้าคืออั่นได้มาลัยหลายแท้ หมอก็สนิทกันเนาะหมอก็เลยบอกว่าผมไปลงนะมา
อืม
ฮ้วยลงนะจั่งใดเขาก็เลยพาไปลง
อืม
พาไปเฮ็ด เราก็บ่เชื่อลองไปลงเบิ่ง กลับมาก็ได้มาลัยดีคือกันบัดนี้
โอ้
จากที่เคยได้ มื้อหนึ่งห้าร้อยมื้อละพันบาท ได้เป็นมื้อละหมื่น
โอ้
แปดพันเจ็ดพันเงินเต็มกระเป๋าทุกมื้อ
ครับ
ก็เลยฮ้วยเลยศึกษาอีหลี
อืม
เป็นฤทธิ์ตั่ว เป็นฤทธิ์ของครูเดะ
โอ
เป็น้ฤทธิ์ของครู หนึ่ง คนที่สิเป็นครูสายเสน่ห์เสน่ห์ต้องหลาย เสน่ห์ต้องหลายเดะ
ครับ
ถ้าครูทุกข์ ครูทุกข์ยาก สิเฮ็ดให้ลูกศิษย์รวยเป็นไปบ่ได้
โอ้
อันดับแรกเลย
โอ
ให้เจ้าเบิ่งครูซะก่อน
้ ต้องดูครูก่อน
แม่นเบิ่งครูเด้อ เออ ครูขี้ร้ายแต่ว่าลูกศิษย์มีแต่คนงามงาม
อืม
มีเมียงามงามนั่นล่ะเจ้าไปหา
โอ้ การ การการที่จะไปดูว่าเก่งด้านใดคือต้องดูครูก่อน
เออ แม่นต้องเบิ่งครูเดะบ่แม่นว่าเจ้าอยากรวยแต่ครูหั้น
คันอยู่บ้านซอมซ้อ
อยู่ว้ายยังอยู่เถียงนามะง่องมะแง่งอยู่
อืม
บ่ได้
โอ้
ถ้าเจ้าอยากครูเหนียว ครูต้องฟันให้กันได้เบิ่งซะก่อน
อืม
เฉือนมีดเข้าเข้านี่เฉือนเนื้อฟันโป๊กโป๊กก่อนถ้าเหนียวนั่นเจ้าเรียนเอา
โอ
ถ้าเจ้าว่าเออแล้วเลือดซกๆนี่เจ้าฟ้าวหนีโลด
้ อืม
<laughs> ถ้าเสน่ห์คือกัน
อืม
ที่อาจารย์ไปเอาเสน่ห์อาจารย์เห็นเดะ
ครับ
อาจารย์จั่งเอา
อืม
อาจารย์จั่งเรียนเอา
ครับ
อาจารย์เบิ่งครูซะก่อน คันซั้นอาจารย์ก็ไปเรียนตั่วอาจารย์ต้องเบิ่งครูครูครูดีบ่ ครูอาจารย์นี่เด้อ ครูอาจารย์อายุเจ็ดสิบ
ครับ
เมียห้ามีแต่อายุหว่างสามสิบนี่ล่ะ
โอ้ ได้
มีแต่อีงามงาม
ได้เมียรุ่นลูกเลย
แม่น แล้วคนเข้านิยมสมพรฮ้วย อาจารย์บอกอันนี้เข้าตำรา
อืม
แม่นบ่ล่ะ ถ้าแม่นไปอยู่เถียงนาเบิ่งแหน่ล่ะบ่มีคนจักคนเจ้าสิไปเอาอยู่ติครูเสน่ห์
อืม
แม่นบ่ล่ะ เอออันนี้คือเป็นต้นเดะต้องเบิ่ง
โอ้อันนี้ อันอันนี้คือเคล็ดลับในการดูครูบาอาจารย์
แม่นครับเป็นหยังอาสมต่างต่างสำนักต่างต่างจึงเฮ็ดหรูเฮ็ดหรา หนึ่งความเชื่อถือ อ่า แต่ว่าเชื่อถือก็ช่างถ้าบ่มีคน ถ้าบ่มีบริวาร ถ้าบ่มีผู้สาวเข้า ถ้าบ่มี อ่า แม่ย่าแม่หญิงงามงามเข้านี่ จ้างได้ก็เสน่ห์หม้องนั้นบ่มี
อืม
เอาไปเอาบ่มีประโยชน์ เสียเงินค่าคายซื่อซื่อ
ครับ ครับผม
อืม เขาบอกว่าจะเบิ่งหยังก็ช่างให้เบิ่งครู
อืม
เออ เสน่ห์คือกัน
ครูนี่ ครู ครูที่เป็นอาจารย์ตัวบุคคล
ครูครูที่เป็นอาจารย์
หรือว่าครู ครูที่เป็นโลกทิพย์เพิ่น
ถ้าโลกทิพย์มีครูที่เป็นอาจารย์ที่ ที่เราไปเอานี่ ก็ต้องเป็นคืออาจารย์ว่า
อืม
เสน่ห์จะต้องหลาย
อื
เอ่อเมียเจ้าก็ต้องได้หลาย
ม อืม
เจ้าก็ต้องมีความสุขกายสบายใจ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเคล็ดลับที่อาจารย์ไปเรียน
เคล็ดลับแม่น
ไปเรียนก็เลยได้วิชา ณ หน้าทองนี้มา
แม่น แม่น
เวลาเราเสก เรา เรา เราเอิ้น เอิ้นว่า เอ่อ ใช้คาถาหลายบ่ครับ หรือว่าใช้อำนาจจิตอย่างเดียวเลย
บ่ส่วนส่วนหลายก็จิตเรานี่ล่ะ แล้วก็ใช้คาถาส่วน
อืม
ส่วนมากเลย พวกปิโยนี่ล่ะ เหมือนที่เราใช้คาถาไอ้ในเจริญพุทธมนต์น่ะ
อืม
อ่า ในคาถาที่แม้กระทั่งอัญเชิญเหล็กไหล
ครับ
เราก็ต้องใช้ได้ปิโยเทวะมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโมน่ะ ปิโยนาคสุปันนานังปินินทยังนะมามิหัง ปุริโสอิทธิโยวา เป็นที่จงเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา
อืม
คาถามันมีอยู่แล้วนะ
ครับ
บัดนี้คาถาหลวงปู่ศิลาเองก็ยังเรายังว่า เสน่ห์ทั้งหลายเลยสูบพุทธคุณบ่ได้ สวดโลดอิติปิโสนั่นก็สุดยอดถอนเดินหน้าถอยหลังนี่เจ้าก็เสน่ห์อยู่หั่นแล้ว
อืม อ๋อ อืม
เมื่อสรรเสริญพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งโลกก็ต้องสรรเสริญตัวท่านเพราะพระพุทธเจ้าเป็นครูของเทวดา
อ๋อ เทวดาอืม
แค่นั้นล่ะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ย้อนหลังกติวาคาพระโทคุณังสานุภวะเทถาสัตติรสามธรรมสริปุโรตนุอทุวิกโรโตคะนั่นใส่ไปโลดย้อนหลัง
อืม นี่คือคาถา
คาถาหลักๆเมยของแท้บ่ต้องไปเอาอันเอ่อ
มหาเสน่ห์ของแท้เลยเทวดาก็นิยมสมพร
เสน่ห์มันมีตับล่างตับบน แต่ว่าคาถาที่พระเทวดาให้ เขาคา คาถาหมู่นี้
อา ผมถามต่อแหน่ อย่างบทพุทธคุณแต่กี้นี่ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมานี่
อืม
อันนั้นคือเป็นบทสวดสรรเสริญ
อืม สรรเสริญพุทธคุณ
มันสิเป็นคาถาบ่ครับ
เป็นได้คือกัน
โอ้ เป็นคาถาก็ได้
แม่น
ถ้าเป็น เอ่อ อย่างคาถามงคลพระเจ้า อิติวิเสเสอิ อิเสเสวิ อัน อันนี้ก็คือเป็นคาถา
เอ่อ คาถามงกุฎพุทธเจ้าอิติปิโส
มันต่างกันจั่งใดครับ ถ้าพูดถึง
ก็มงกุฎเอิ้น เอิ้นมงคลมาครอบตัว
ครับ
เหมือนเอิ้นพระมาอยู่เทิงหัว เอิ้นอันนั้นอันนี้มาอยู่ซ้ายขวา
เอ อๆๆเหมือนสวดไอ้
โมคคัลลาสารีบุตรจั่งซี้น่ะ
ชินบัญชร
แม่น ชินบัญชรหรือแม้กระทั่ง อ่า อ่า บทพระพุทธเจ้าสิบทิศจั่งซี้
ครับ
มันก็ได้หมดนั่นล่ะ
บ่ ตอนนี้ระหว่างคำ คำสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ กับการสวดคาถานี่
อืม
มันสิมีผลแตกต่างกันบ่ครับ หรือว่าเราก็ต้องเอาทั้งคู่
อันดับแรกอาจารย์ให้จิตก่อน
ครับ
จิตดีเป็นที่หนึ่ง คาถาเป็นที่สองเนี่ย
อืม
เออแม่นเจ้าคาถาก็คาถาดีก็สร้างแต่จิตเจ้าบ่มั่นผีก็เข้าตัวเจ้าได้
อืม
ถ้าสมมุติคนเป็นอาจารย์เนี่ยอย่าลืมว่าหมอผีตายเพราะผีหมองูตายเพราะงู
อืม ครับ
หมออะไรก็ตายเพราะตัวนั้นแหละที่จะตัวเองถ้าไม่ระวังฉะนั้นคาถาพระพุทธเจ้านี่บ่มีบ่มีทำลายบ่มีทำลายกันแหม
อืม ครับ
อันที่พระเจ้าพากันว่าอันคาถาของสำนักนั้นสำนักนี้ดีหมดนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากเป็นคาถาทำลายกันแต่คาถาพุทธเจ้าท่านไม่ให้ทำลายกัน
อืม ครับ ในมุมมองของอาจารย์นี่ คำว่าอิทธิฤทธิ์นี่มัน มันสามารถช่วยคนได้จริงบ่ครับ หรือว่ามันต้องอยู่กับผลกรรมของเขาเป็นหลักครับ
กรรมนำเดะสำคัญกรรมนำผู้ใดสร้างกรรมดีก็ได้ดีแม้นเราอั่นอ่าปรารถนาหยังก็มันมันส่งผลไวมันคล้ายๆว่ามันเป็นอั่นอันได้ลำดับดีกว่าแหมเออถ้าเราเรามีพื้นฐานเป็นคนดีเป็นของดีอยู่แล้วนี่แป๊บเดียวมันก็ได้ขึ้นไวอืมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มันก็มีนั่นล่ะทุกอย่างมันก็มีหมดนั่นล่ะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ว่ามันก็บ่บ่ใหญ่ไปกว่ากรรมบ่ใหญ่ไปกว่าบุญที่เราสร้างเราสะสม
อือ
ก็เหมือนอาจารย์ว่านั่นล่ะที่สิไปเบิกเงินธนาคารน่ะมีอยู่ร้อยหนึ่งอยากเบิกืล้าน
อ ม
คือมีร้อยหนึ่งอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแต่ว่าเงินในบัญชีอ่ากรรมเจ้าของบัญชีความดีเจ้าของมีอยู่พันหนึ่งก็เบิกบ่ได้มันเบิกได้แค่พันเดียว
อ
ฉะนั้นืต้องสร้างไปเรื่อยๆเก็บมื้อละบาทสองบาทให้มันครบล้านจั่งสิเบิกได้
ม ครับ
อืม
อืม เอ่อ บางทีเรื่องราว เอ่อ เกี่ยวกับการอนุเคราะห์ของอาจารย์ก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เหตุและผลหลาย ๆ อย่าง
แม่นครับ
บาง
แล้วแล้วแต่เหตุแล้วแต่ผลแล้วแต่คนมาบางเที่ยคนอยากมาก็มาบ่ฮอดอาจารย์ก็หลาย
โอ้ โอ้ บ่มีกรรมต่อกันก็มาบ่ฮอด
อ่าคล้ายๆว่าบ่เคยบ่เคยเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อ บ่เคยเกี่ยวพันสัมพันธ์กันมาก่อน
บ่เคยเกี่ยวพันกันในภพชาติก็บ่บ่มาหากันเดะ
อื
เขาก็ไปหาอาจารย์อื่นไปหาอาจารย์อื่นอาจสิสมหวังอาจสิบ่สมหวังก็แล้วแต่ผลกรรมของเขา
ม อืม อืม
อ่า
แต่ก็มีบางคนที่มาหาอาจารย์ อาจจะสมหวังก็มี บ่สมหวังก็มี
ก็มีครับส่วนหลายถ้าถ้าบ่เกินกรรมสมหวังหมด
อืม
จั่งมาหานั่งไห้เจ้าของเรือนนี่อยู่สัตหีบไปนำหาได้เลยลูกศิษย์อาจารย์ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นำประวัติได้หมดมีชีวิตหมด
ครับ
มานั่งไห้สิให้รถตำตาย
อืมทุกข์
ญ้อนเจ้าของเป็นหนี้สามล้าน
ครับ
อาจารย์มาเบิ่งกรรมเจ้าของเบิ่งกรรมให้เขาแล้วเอ้าอีกสี่เดือนน่ะเจ้าพ้อรางวัลใหญ่
โอ้
ใหญ่ที่สุดในชีวิตเจ้าที่เจ้าเกิดมาเจ้าสิพ้อแต่ว่าเจ้าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหนึ่งล่ะวันพระต้องไปนอนอยู่วัด
อืม อืม
ล้างห้องน้ำทำความสะอาดถือศีลสวดมนต์เช้าแลงเช้าเที่ยงแลงเฮ็ดให้หลายกว่าคนอื่นคนอื่นบ่เฮ็ดเจ้าของสวดเอง
อืม
เฮ็ดเองถ้ามันรบกวนเขาเวลาเขาสินอนก็ไปสวดหม้องที่มีพระมีศาลาไปสวดเบิ่งนั่งภาวนาเบิ่ง
ครับ
เอ่อวันพระอ่าแล้วก็วันเจ้าเกิดวันหยังเจ้าเกิดวันเจ้าเกิดวันเสาร์เจ้าก็ไหว้กลางแจ้งทุกวันเสาร์น้ำแก้วหนึ่งผลไม้ห้าอย่างไหว้ขอขมาเฮ็ดอยู่นี่สี่เดือนเจ้าสิถูกรางวัลใหญ่
อืม
ให้ซื้อรางวัลได้แค่เจ้าใบเดียวผัวเจ้าใบเดียว
อืม อืม
สี่เดือนถูกรางวัลใหญ่เมียถูกรางวัลที่หนึ่งผัวถูกรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม
มีให้ซื้ออย่างละใบก็ถูกอย่างละใบ
คนละใบ
อ่าเขาถูกหกล้าน
อืม
ก็นี่เป็นต้น
โอ้ อันนี้คือเรา เรา เราดูกรรม
ดูกรรมดูกรรมเขานั่งไห้สิไปตำรถตำตาย
เพราะว่ามันทุกข์
อาจารย์ว่าเจ้าแล่นไปให้รถตำตายเจ้าก็ตายซื่อๆประกันบ่จ่ายดิ
อืม
ถือว่าเจ้าไปฆ่าตัวตาย
ครับ
แม่นบ่ล่ะเขาก็เลยบอกบอกเขาจังซี่เขาก็เฮ็ดเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่บ่แม่นสิ สามสี่ คนแล้วบ่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ คือแก้
ก็
แก้
วิธี
วิธี
บอกวิธี
แนะนำเขาไป
ถ้าเขาเชื่อเขาก็ถูกเลยเอ่อบางเที่ยอาบน้ำมนต์ก็บางเที่ยมันก็มันก็ช่วยได้เพราะว่าบางเที่ยมันก็เป็นเรื่องของการต้องธรณีบางเที่ยธรณีสารเรานี่มันมีร้อยร้อยกว่าอย่าง
อืม
บางเที่ยเราเกิดมามันก็ต้องมีนั่นล่ะบ่น้อยบ่หลายล้างออกไปก็คล้ายว่าอันเฮ็ดเฮ็ดให้เราดูดีแหมเฮ็ดล้างขี้ไคลค่าสมมุติว่าเป็นสนิมน่ะเอ้าเป็นเหล็กที่มีสนิมนั่นผู้ใดอยากจับไปใช้บ่
อืม
มีดคือกันมีดเรามีเข้าสนิมบ่นั่นสิให้ไปปาดเนื้อปาดผักเขาก็บ่ปาดเดะแต่ว่าถ้าเราไปล้างดีๆฝนดีๆให้มันขาวให้มันส่วงผู้ใดก็อยากจับฟันไก่ฟันกาฟันผักฟันไม้ฟันฟืนมีแต่คนอยากจับ
อืม อืม
นั่นล่ะเปรียบเสมือนคนเราธรณีสารนั่นคือสนิม
อืม
ถ้าเราบ่ล้างบ่ขัดมันก็มันก็บ่เป็นตาใช้
อ๋อ แต่นี่บางคนอาจจะบ่เข้าใจคำว่า ต้องธรณีสารนี่ ออ่า
อืม
ยกตัวอย่างได้ครับว่า ที่คนมันต้องธรณีสารนี่ด้วย ด้วย
ต้องธรณีสารบางเที่ยอั่นหมาขึ้นเรือนขึ้นซาน
เป็น อื
ไก่กระตากหนีเข็นเห็นบ่ล่ะ
ม อื
มันมีต้องธรณีสารน่ะมีเอ่อแมงมุมแมงมุมตีอกแมงมุมอยู่ในบ้านตีพึกพึกพึกนี่ก็ต้องธรณีสารกล้วยออกปีข้างข้างก็ว่าเป็นของดีพากันไปขอเลขที่ไหนได้นั่นเป็นต้องธรณีสาร
ม อืม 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 อ๋อ
ข้าวสารแช่น้ำมันน่ะงอกออกอยู่นี่นั่นข้าวเหลืองแดงหมู่นั่น
อืม อื
เวลาข้าวขาวๆเราไปนึ่งปั๊บเป็นสีแดงเป็นสีอ่าเหลืองอ่าเขาเอิ้นธรณีสาร
ม อ๋อ
อ่า บางทีบางเที่ยเราอั่นพากันหนูแล่นบัดนี้แล่นเทิงหัวบ่นอนจั่งซี้ไข่ไก่เข้าไปไข่เทิงหัวบ่นอนนี่ก็ต้องธรณีสาร
อืม
ก็ว่ามันมีธรณีสารคือสิ่งที่เฮ็ดให้เราชะลอความเจริญของการการแบบมีโชคมีลาภนั่นน่ะเออบางเที่ย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ วิธีนี้อาจารย์ก็สิให้อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ก็ธรณีสารนั่นล่ะเขาเรียกธรณีสารเล็กสารใหญ่
อื ม
อืมมันเป็นคาถาโบราณครูบาอาจารย์เพิ่นสอนว่าเออสอนแล้วเด้อบางเที่ยใช้ทำจืด
ครับ อื ม ครับ
อ่าบางเที่ยผัวเมียอยู่นำกันบ่ได้
ครับ
บางเที่ยเราเบิ่งเบิ่งอ่าดวงครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาเบิ่งดวงว่าเป็นคู่กันบ่ถ้าเป็นคู่กันแล้วมันเป็นหยังจั่งผิดกันดู๋
อืม
ก็ต้องมาเบิ่งว่าเออมัน อ่า มันมีขี้แมงวันมีไฟที่มันถูกสาปบ่ เราก็ต้องมาสวดช่วยเพิ่น
อื
เออ
ม
อย่างน้อยสบายใจก่อน
ครับ
ให้เขาสบายใจ
คำว่าสวดให้อาจารย์นี่คือหมายว่าเขาต้องมาทำพิธีนำ หรือว่าหรือว่า
แม่นนำนำให้เขา
หรือว่าอาจารย์ต้องมาสวดกลางคืนต่างหาก เขาต่างหาก
บ่ บ่ ก็ต้องให้เฮ็ด เฮ็ดแก่ตนแก่ตัวเขา อย่างผัวเมียเขาก็มา
อืม
อ้าว
อืม
นอนก็คลุมผ้าสวดให้เขา เพื่อให้เขาแบบว่า เออ หนึ่งล่ะเขาสบายใจแล้วทุกอย่างก็ดี เราก็สวดธรณีสารตามครูบาอาจารย์เพิ่นสอนนั่นล่ะ สวดออก สวดให้คนออกไป
ครับ
อืม บางเที่ยซื้อลอตเตอรี่
อืม
บางเที่ยเขาสุยปัดสุยแปด บางเที่ยก็บ่มีหยังก็พากันทะเลาะ เข้าของก็เสียดู๋จั่งซี้นะเขาก็มาเฮ็ดพิธี
อืม อืม
อืม
อันนี้คือเป็นศาสตร์อนุเคราะห์ สงเคราะห์โลก
สงเคราะห์โลกที่ครูบาอาจารย์ที่เราไปเรียนเป็นของพระของฆราวาสผู้เพิ่นแก่เรียนนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์บ่ได้ไปรับอันนั้นนี้เดะ บางเที่ยครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมตตา อย่างอาจารย์ก็เรียนสายหลวงปู่ทองมาก็นำพ่อใหญ่มหาธรรมเคน
อืม
สายหลวงปู่แพง วัดโพธิ์ร้อยต้น สายหลวงปู่ทองมาถาวโร ร้อยเอ็ดเรานี่ก็
ครับ
อยู่นำอาจารย์ก็เรียน อันใดสงเคราะห์คนใดก็สงเคราะห์ อันใดถ้าเป็นพระน่ะบ่ได้สงเคราะห์ปานใดเดะ
อืม
เพราะว่ามัน มันมีวินัยค้ำเราอยู่ มี มีวินัยที่เราต้องรักษาต้องระวังเอา
ครับ
เพราะว่าการอาบัติก็อาบัติเรา
อืม
เวลา อ่า เป็นหยังมาบ่มีไผรับแทนเราได้เดะ ในมหากัปนรกนี่
อืม
ทุกข้อนี่ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดคิดว่าอยากบวชเพื่อสุขสบาย บวชแล้วเพื่อ อ่า บ่เฮ็ดบุญต่อนะ หรือว่าบวชเพื่อความสนุกสนาน เพื่อชั่วครั้งชั่วคราวอย่าบวช มหากัปนรก
อืม อืม
เขาบอกว่าเทวทัตนี่บ่ต้องเบิ่งหยังหลายดอก ต้มข้าว เอาข้าวสารเนี่ยต้มลงในหม้อ แล้วก็ฟดคักคักแล้วก็คนคนไปคนมา เอาเม็ดข้าวก่ำโยนลงไป ให้เบิ่งโลดเห็นเม็ดข้าวก่ำบ่อยู่ในหั้น
อืม
แม้นเห็นก็เห็นแวบแวบก็แวบลงไป นั่นล่ะคือมหากัปนรก
ครับ อืม
บ่มีโอกาสได้โผล่หัวขึ้นมาเลย
อืม
เทวทัตที่ อ่า ปรารถนาชีวิตพระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อ ครับ อา บางคนถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าถ้าบวชก็ต้องตั้งใจบวช แต่บางคนอาจจะมีขอบเขตจำกัดในการบวชแค่ หนึ่ง เดือน สอง เดือนนี่
อันนั้นเฮ็ดให้หลาย ต้องเฮ็ดให้หลายคือพระผู้อื่นเพิ่น
อ๋อ
อ่า บ่เฮ็ด เราต้องเฮ็ดเอง
อื
ต้องขยันล้างห้องนงห้องน้ำ
ม
อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ล้างถ้วยล้างจานให้เพิ่น
อ๋อ โอ้ คือคิดว่าก็ต้องทำให้เต็มที่ในถ้าถ้าเรามีเวลาบวชน้อย
ล้างบาตร ต้องเฮ็ดให้เต็มที่ โอ้ ได้หลายกว่าบวชร้อยปีพู้นตั่วน่ะ
อ๋อ
บวชห้ามื้อแต่ว่าเฮ็ด
เฮ็ด
คักคัก อื้อ
อ๋อ
กวาดศาลาถูศาลาบ่ต้องมีไผไว้ไผวานเฮ็ดเอาเลย
ครับ
ห้องนงห้องน้ำห้องท่าบ่ต้องไปบอกบ่ต้องไปท่าแต่อุปัชฌาย์บ่ต้องท่าแต่พระ อ่า พรรษาหลายใช้เราเฮ็ดไปโลด
ครับ
โอ้ย นั่นล่ะสุดยอด
โอเค
ได้หมดล่ะ
ครับ อ่า สำหรับญาติโยมใด เอ่อ ที่มีความ ต้องการปรึกษาอาจารย์ก็ ถ้าเกิดสะดวกนี่โทรมาได้บ่ครับ หรือว่าอาจจะบ่รับบ่
อาจารย์อาจารย์บ่ค่อยให้ตั่ว
บ่ค่อยรับโทรศัพท์
แม่น บ่ค่อยรับโทรศัพท์
โอเค
เพราะว่าบางเที่ยมัน เรามันภาวนาดู๋แหม
อืม มันมันสิบ่สะดวก
มันบางเที่ยอย่างสิโทรมาบางหั้นก็สองสามสายอาจารย์ก็บ่ค่อยรับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งการ มัน มันขวางการภาวนา มันสิเป็นกรรมต่อกัน
อ๋อ ครับ
ถ้ายิ่งเป็นพระนี่ ถ้าพ้อคือพ้ออยู่วัด
อ๋อ
คืออาจารย์สิบ่ค่อย
ถ้าถ้าบ่จำเป็นอีหลีสิบ่รับโทรศัพท์
ไม่ว่ารับโทรศัพท์
อืม
มันสิปึก เราสิรู้ดอกในมโนจิตของเราบางเที่ย
โอ
บางเที่ยก็รับปึ๊บก็มีเรื่องโลด
้ โอ
เออ บาง้เที่ยก็ถ้าคนเขาเดือดร้อนอีหลีบางคนเขาก็หามกันไปวัดพู้นแหล้ว
อืม
บางคนเอาเราถามว่าเป็นหยังคือบ่หามไปวัดไปส่งหมอ โรคนี้เขาสิรู้ด้วยตัวเองว่าโรคนี้หาหมอบ่เซา
ครับ
เขาสิมา บางเที่ยอาจารย์ก็ปัวบ้าปัวเบอ เบ้อ ปัวคนหลายคนอยู่เดะ
อืม
พวกยาบงยาบ้าถ้ามันอยากเซาอีหลีก็มาหาอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็มียาสมุนไพรให้มันกินมันก็เซาอยู่
อืม อ๋อ รักษา
รักษา
ตามเหตุตามปัจจัย
ตามเหตุตามปัจจัยตามความอนุเคราะห์ของเราที่บ่หนัก
โอ้แสดงว่าบางคนที่อยากขอความเมตตาอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นเรื่องต่างต่างก็
แม่น
ก็ ก็อย่างพวกเสริมเสน่ห์เมตตาก็เป็นศาสตร์อีกวิชาหนึ่ง
อีกวิชาหนึ่ง
ทำมาค้าขายก็อีกอย่างหนึ่ง
แม่น เพราะว่าถ้า
ค้า
ถ้าบุญบ่สัมพันธ์กันอาจารย์ก็บ่ได้ช่วย
อ๋อ
เพราะเขาอาจสิไปพ้ออาจารย์อื่นก็ไปแล้วแต่เขา
อ่า ถ้าเกิดกรณีเรื่องที่ดินนี่ครับ เรา เราสิมีวิธีช่วยเขาแบบใดครับ
ที่ดินน่ะส่วนหลายที่ขายขายกันนี่ส่วนหลายอาจารย์ก็ใช้ อันเป็นศาสตร์ของโบราณใช้ไม้คานแม่หม้าย
โอ้
แม่หม้ายผัวตายโหงจั่งซี้ มันเป็นศาสตร์ของเขาตั่ว
โอ้ ครับ
เจ้าเห็นบ่ อั่น หนองหานล่มเป็นหยังจั่งยังแต่เมืองแม่หม้าย
อืม
ญ้อนเขา ญ้อนเขาบ่เอา
ครับ
เอ่อ เมืองคนดีดีกษัตริย์เศรษฐีล่มลงในน้ำหมดเหลือแต่เมืองแม่หม้ายเป็นเกาะอยู่หั้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นไม้คานแม่หม้ายก็ถือว่าเป็นไม้คานที่เทวดาที่ อ่า เหลือตนพอสมควร
อืม
เออ ก็มีฤทธิ์มีกำลังเขาเรียกว่าเป็นของทนสิทธิ์
อ๋อ
เป็นของมีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคนอยากขอเมตตาอาจารย์เกี่ยวกับที่ดินนี่ ให้ ให้เอาเอกสารมาติครับ
เอกสารถ่าย ถ่ายมาก็ได้ ก็สิมาเบิ่งว่ามัน มันยากมันง่าย เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิ
อืม
มันจั่งสิผ่าน
อื
ก็ต้องแนะนำเขานั่นล่ะ
ม
ถ้าเขาเชื่อเขาก็ไปเฮ็ดเขาก็ได้โลด
โอ้ ส่วน ส่วนไอ้พิธีการเกี่ยวกับไม้คานนี่ อันนั้นก็ ก็แล้วแต่ แต่ แต่ละสถานที่
แล้วแล้วแต่สถานที่
โอ้ บ่แม่นว่าทุกคนมา
ต้องใช้หมดบ่แม่น
อ๋อ
ต้องเบิ่งก่อนว่าหนึ่งเขาเอ่อ
เหตุและผลแต่ละ
บางทีปู่ย่าตาทวดผู้เพิ่นเป็นเทวดา บางคนบ้านเราก็มีแต่ว่ามีแต่ผีเดะ ที่ไหนได้บ่แม่นผีเดะ บางเที่ยเทวดาปู่ย่าตาทวดเพิ่นเสวย อ่า เสวยเป็นเทวดาเฝ้านา บัดนี้เราก็สิ สิไปขายของเพิ่น เพิ่นก็รู้ปั๊บโลดเดะ ขายหยังมูลวังสั่วกูสิถากกูสิถางได้ สั่วสิได้มาส่ำนี้
อื
เออนอกจากขอกันอีหลี
มเพิ่น เพิ่นก็หวง เพิ่นก็แพง
เพิ่นก็หวงก็แพง เอ้า เทวดายังมีมิจฉาทิฏฐิยังมีรักโลภโกรธหลงแหม
ครับ
ยังมีอยู่แหม
อืม
ฉะนั้นแค่ว่าเพิ่นมีบุญหลายกว่าเรา ได้ได้ไป
ครับ
อยู่ในภพภูมิของเทวดา แต่ว่าเพิ่นก็ยังรักโลภโกรธหลงอยู่ ยังเฝ้าของอยู่
ครับ
เออ บางคนก็ว่าโอ้ย ผี ผีไร่ผีนาบ่แม่นเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเป็นเทวดาเด้
อืม
บางเที่ยบางหม้อง
ครับผม โอเคครับสำหรับศาสตร์การสงเคราะห์ของอาจารย์พัฒน์สองกรรมก็ ท่านใดที่สนใจก็ค่อยสอบถามมาเพิ่มเติมนะครับ